คน
โตอีแม่แดงๆนั่น
เคสเย็น ยังไม่จบ ทั้งฝูงท้องหมดเลย แล้วก็มีการกระจายเชื้อเป็นบ่ค่ะ
จ้ามันหาก็ไอ้นี่ลามขึ้นแต่ว่าเนี่ยมื้อนี้เริ่มเห็นเป็นตุ่มเป็นอันนั้นขึ้นอยู่
ค่ะ ว่าจังใดก็ค่ะว่างหันแม่ใดก็ค่ะ
ไอ้อีแม่น่ะนั่นรู้สึกว่าคอมันไข้บอกข้อหมออีแม่นเบิ่งให้แน่มันคอบวมบ่หั่นเด้
ข้อบวม ตั้ งบวมบ่ ตัวข้างหลังสิมากินหัวหมอเหรอ
<laughs> หมู่นี่มันบ่
ตัวนี้บ่ค่ะตัวนี้บ่
นี่ตัวแรกเออแม่นแม่นจ้านั่นตัวนั้นว่า
มันหันตูดให้เลยไม่เห็นคอ
คอมันบวม
หันหน้ามาสิลูกหันหน้ามา
เพราะว่ามันสิเป็นลักษณะนี้แต่ว่ามันมีตุ่มแตกอันไอ้นี่ยื่นนิดนึง แต่ว่าเบิ่งให้เบิ่งเดี๋ยวเขาคงว่าจะ
เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย หมอต้องรักษาก่อน มีเงินก็ค่อยว่ากันแต่ว่าเอาชีวิตไว้ก่อนค่ะ
เอาที่แม่นเอาที่ใส่ก็ละตอนนี้ก็ยังว่าอยู่
หมอบ่ยากดอก เฮียนก็อยู่นี่สิไปไส
เออบ่ไปใส่บ่ไปใส่
เฮียนหมอก็อยู่หันแหละ
เบิ่งให้
มีก็เอาไปให้
โตน้อยๆนั่นว่าเพราะว่าเดือนบางช่วงสองเดือน2 เดือนมาหันมาฉีดยาไอ้นี่เนาะแต่ว่าบัดนี้นี่เบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
มันคือเป็นสีซึมๆหรือว่ามันเป็นจังไดบ่ล่ะสังเกตอาการให้ว่ามัน
นี่แหละค่ะติดเชื้อแล้วงูซึมๆนี่แหละค่ะติดเชื้อแล้ว
เออเนี่ยโตเนี่ยบักเนี่ยปกติมันก็จืดแม่จ้าก็เลย
ค่ะ อ๋อปกติก็จืด
แมนก็เลยบ่แน่ใจว่ามันเป็นจังไดสันเดมัน
เดี๋ยว ไปอว
ติดหรือมันบ่ติดสันเด
ยหนาตัวนั้นมากันนะคะ
ขอไปเบิ่งทางนั้น ตัวนี้มันมาเป็นจังซี่ บ่ว่าย่านเดียวคือว่าเวลามัน
อุ้มท้องทั้งฝูงแล้วก็ติดเชื้อนะทุกคน เป็นอะไรที่ต้องเฝ้าระวังมาก การติดเชื้อในแม่อุ้มท้องเป็นอะไรที่ รักษาต้องระวังมากๆระวังทั้งแม่แล้วก็ต้องระวังทั้งลูก
ว่าบักคอ
อ้าว
มันน่ะนั่นทางนั่นทางฟังทางนั่น
โอ้ยเดินมามันก็เดินไป หันตูดให้หมอตลอดเลยมึงนี่โอ้ยเนาะ มาขอดูหน้าหน่อยสิจะสวยขนาดไหน
นั่นเราอยู่พวกคอฟัง
อ๋อบวมแล้วค่ะบวม นี่แหละรักษาอาการบวม แล้วสักพักหนึ่งก็จะเจ็บคอแล้วก็จะไม่ค่อยอยากกินแล้วก็จะ งอยๆเงา
นั่นล่ะจ้าเริ่มเหงาเริ่มอันนี้แต่ว่าเรื่องกินกินได้อยู่ ตัวนี้ก็เริ่มบวมแล้วนี่
ขาวทั้งฝูงเลยทุกคน ดู
ตัวนี้ก็เริ่มไอ้
โบะเลย
ไข้ขึ้น
สุดยอด ระวังแม่อุ้มท้องเด้อ ระวังแม่อุ้มท้อง
นั่นตัวนั้นท้องใหญ่แล้ว
ถ้ามันรุนแรง ถ้ามันรุนแรงคำว่ารุนแรงหรือติดเชื้อแรงนี่คือ มีน้ำมูกน้ำหูน้ำตาแล้วก็ไข้ขึ้นสูง
จ้า
มันจำเป็นต้องฉีดแบบนั้น
จ้าจ้า
ถึงต้องฉีดได้ต้องกินแต่ถ้ามันยังบ่ได้ไข้ขึ้นสูงแต่ว่ามีตุ่ม2ตุ่ม3ตุ่มมึงเสีย
จ้า จ้า จ้า
หมอจะแนะนำให้กินซึ่งมึงทั้งฝูงแล้วน่าจะเป็นงัวทีดื้อๆจักหน่อย
จ้า จ้า
อาจจะจับยาก
จ้า
แต่ว่าถ้าหลอกล่อให้กินนี่ก็สิได้อยู่แม่นวะค่ะ
กินนี่คือได้อยู่จ้าให้กิ้นนี่ได้อยู่เพราะว่าเพิ่นมากินหัวอาหารกินห้ามกินหยังอยู่แล้วค่ะ
โอ เจ้าของวัว เจเจ้าของวัว สวยทั้งวัวและคน
โอ้
สุดยอดค่ะ เดี๋ยวมา ก็ ถ้าตัวนี้มันไข่ขึ้นสูงมาค่ะนี่มีแผลตรงนี้นะทุกคนเห็นนะ
บ่จ้ะตรงไอ้อีตัวนี้บ่ไอ้นี่เพิ่นเป็นมันสิมีตัวงัวจืดกับมีตัวแม่นี่จ้ะมันเป็นงัวจืดงัวไอ้
อ๋ออันนั้นมันแผลที่ตกสะเก็ดเหรอตอนนั้น
แม่นค่ะอันนั้นใส่ยาทายามันเริ่มเป็นตัวแรกเลยนี่คือตัวแรก
เนี่ย เอาใส่ยายังค่ะ
ใส่ยาหม่อง รู้ใส่ยาหม่องทาเนี่ย
ปูนเคี่ยวหมากเขานี่เด้อถูกสุดแล้วถุงละ5
เอาจัง
บาทในตังบักหลาย
จ้าเนี่ย ไอ้ใส่ยาหม่องทาแล้วมันยุบ
ใส่ได้คือกัน โอ้ทุกคน
มันยุบ
ใช้ยาม่องใส่ยาหม่องเด้อยาหม่องนี่แหละใช้ยาหม่อง
จ้าตอนมันขึ้นตุ้มแรกๆใส่ยาหม่องทาแล้วมันเริ่มออกเป็นลักษณะนะมันก็หายไปเลยแหม
อ๋อโอ
มันสีเหนียวมั้นก็หายไป
ยาหม่องก็ใส่ได้ได้ทุกคนเลยยาหม่องยาหม่อง
<laughs>
ขายดีแน่นอนมาที่นี่ระเบิดระเบิดแน่นอนเลย
ขายดี จ้า
จากตะกี้น้ำหายาเขียวใบโพกันจนขาดตลาด มาที่นี่ยาหม่องเด้อพี่น้องมาที่นี่ยาหม่อง
ตัวที่มันจับแล้วยาหมองยาเขียวถ้ามันจะเริ่มมัน
อุ้ยนี่สิคอเดี๋ยวตัวนี้
ตัวนั้นท้องก้อนน่าจะพร้อมๆกันกับตัวนี้จ้ะรู้สึกว่าตัวนี้ก้อนมั้งตัวนี้ก้อนตัวนั้นกับที่หลังตัวนั้นตามมา
โอ้ ค่ะ
แล้วก็อันมันนัวแม่สาวน่ะมันก็เริ่มท้องน่ะ
ใส่ตัวใดแม่สาว
มันสาวทั้งสองจ้ะแต่ว่าผสมให้แล้ว
นี่สาวเลยเป็นบ่นี่
เขาท้องแล้วจ้ะ
นี่คือสาวเลยเป็นบ่
แม่น
โอ
เขาท้องแล้ว
้ ก็คิดว่าเป็นงูเด็กหน่อยอยู่
บ่จ้ะเขาเป็นสาวแล้ว
โต ก็จัง แบ่นี่ทองเราพะนะทุกคนเลย
นี่ลูกมันนี่แม่มันเป็นงัวไทยอ่ะมันเป็นงัวนี่มันท้องแล้ว
อ๋อ ดูเขาตัวนี้เท่มากเลยทุกคนดูเขามันเห็นนะ
ตัวนี้เป็นงัวเล่จ้ะงัวช้างเล่
โอ้เลขกี่เปอร์เซ็นต์เนาะนี่ดู
เล่ลอยตัวนี้ แม่มันเฒ่าแล้วมันหลายลูกอ่ะสองลูกนี่ลูก
สุดยอดเลย อ้าวหายไวๆแนะนำให้กินยาทั้งฝูงเลย
สองสามลูก จ้าจ้าจ้า
จัดไป